สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆทุกๆท่านเลยนะคะ ต้อนรับคุณนะคะ เข้าสู่ช่องของการดูดวงนะคะ วันนี้ก็เช่นเคยค่ะ ใบเตยมาทำคลิปแรนดอมนะคะ กับหัวข้อนี้นะคะ สิ่งที่จะเกิดขึ้นกับคุณในเร็วๆนี้ วันนี้เพื่อนๆไม่ต้องเลือกกองไพ่นะคะ เพื่อนๆไม่ต้องเลือกกองไพ่ แต่ใบเตยจะมาสุ่มดูพลังงานให้คุณเลยนะคะ ว่าสิ่งที่จะเกิดขึ้นกับคุณเร็วๆนี้คือเรื่องอะไรนะคะ ก็ใครที่ยังไม่ได้กดติดตามยังไม่กด Subscribe ใบเตยก็ฝากกดติดตามฝากกด Subscribe ให้ใบเตยด้วยนะคะ ส่วนใครที่สนใจน้องแหวนนะคะ รุ่นนี้หมดแล้วรุ่นนี้หมดแล้วเหลือน้องไหมทองนะคะ ก็ทักมาสอบถามได้เลย แล้วก็ตะกรุดของน่าจะเข้า อีกประมาณสัปดาห์นะคะ เพื่อนๆน่าจะประมาณ 7 วัน เพราะว่าสั่งเขาผลิตอยู่นะคะ มีตะกรุดพระพิฆเนศแล้วก็ตะกรุดท้าวเวสสุวรรณนะคะ มีจำนวนจำกัดนะคะ ก็จะรับจองเท่าที่ มีนะคะ แล้วถ้าเปิด จองใหม่เดี๋ยวจะประชาสัมพันธ์ประกาศอีกทีหนึ่งนะคะ เดี๋ยวถ้าสินค้าเข้าก็จะส่งรูปนะคะ ให้สิทธิ์กับเพื่อนๆที่สั่งจองก่อนนะคะ จะมีอยู่ไม่กี่สีหรอกประมาณ 3 สีนะคะ ก็ใครที่สนใจก็ทักมาสอบถามได้นะคะ ใบเตยทำเป็นรอบๆนะคะ ไม่ได้แบบสั่งผลิตครั้งละจำนวนมากๆ ก็เดี๋ยวจะมาสุ่มแจกแหวน สุ่มแจกกำไลนะคะ ตะกรุดอีกทีนึงนะคะ เดี๋ยวหากิจกรรม เล่นก่อนนะคะมาดูกันนะคะสำหรับใครที่เลื่อนมาเจอด้วยความบังเอิญก็ดีนะคะ ในเช้านี้นะคะ หรือคุณเปิดนะคะเข้ามาฟังนะคะ ตั้งใจฟังนะคะ ก็ไปดูกันว่าสิ่งที่จะเกิดขึ้นกับคุณคืออะไรนะคะ ก็เป็นพี่อูฐนะคะ กลางทะเลทรายนะไพ่อูฐกลางทะเลทรายนะคะ เป็นเรื่องของ ความไม่มั่นคง พูดถึงเรื่องของการเดินทางที่พูดถึงเรื่องของความลำบากนะคะ การรอคอยนะคะ แต่เราก็ต้องเดินต่อไปนะคะ ผู้ที่เข้ามาฟังคลิปนี้ในวันนี้นะคะ สิ่งหนึ่งที่ไพ่อยากจะบอกคุณนะคะ และสิ่งที่จะเกิดขึ้นกับคุณเร็วๆนี้นะคะ ประมาณ 1 สัปดาห์ไม่เกิน 1 เดือนก็คือ คุณจะต้องอดทนนะคะ แม้เวลาของการรอคอยจะยาวนานสักแค่ไหนก็ตาม ต้องอดทนให้มากนะคะ อดทนให้มากนะคะ เหมือนอูฐที่ เหมือนต้องอดทนกับความร้อน อดทนกับความเหนื่อยล้า อดทนกับความลำบาก แล้วคุณเห็นไหมคะ ไพ่เดอะซันขึ้นมานะคะ เป็นไพ่ของพระอาทิตย์นะคะ สุริยเทพนะคะ ที่พูดถึงเรื่องของความ อย่างรู้นะคะ พูดถึงเรื่องของความ สำเร็จนะคะที่ทรงพลังนะคะ เป็นความสำเร็จที่จะ เกิดขึ้นกับคุณนะคะ เป็นไพ่ที่ดีที่สุดนะ ในสำรับของฟาโรห์นะคะ ในสำรับของไพ่ฟาโรห์นะคะ เนี่ย คุณอาจจะต้องอดทน แม้มันจะนาน แม้มันจะเหน็ดเหนื่อยสักแค่ไหนก็ตาม แล้วผลตอบรับมันจะออกมาเป็นเดอะซันนะคะ ไปดูต่อค่ะ สิ่งที่จะเกิดขึ้นกับคุณเร็วๆนี้นะคะ เป็นราชินีนะคะ นั่งอยู่บนแท่นประทับที่มีเหรียญทองนะคะ รายล้อมอยู่รอบๆราชินีผู้นี้นะคะ สิ่งที่ไพ่อยากจะบอกคุณคืออะไรคะ คือความอุดมสมบูรณ์ คือความมั่งคั่ง คือความมั่งมีสีสุขนะคะ ที่จะเกิดขึ้นกับคุณ บอกเลยว่ามันอาจจะไม่ได้ง่าย อาจจะไม่สบายอาจจะปาดเหงื่อหลายหยดนะคะ กว่าที่คุณจะมาเป็น ไพ่สุริยเทพหรือเดอะซันนะคะ หรือเป็นราชินีถือเหรียญนะคะ ใช้เวลานานนะ คุณถึงจะประสบความสำเร็จนะคะ และที่สำคัญนะคะ ถ้าถามว่าคุณจะมั่งมีสีสุข คุณจะร่ำรวยไหมคะ มันจะมีโอกาสรวยไหมชาตินี้นะคะ ในอนาคตจะมีโอกาสร่ำรวยไหม มีค่ะ อดทน และจงมีสติมากๆกับการใช้ชีวิตนะคะ นะ ไม่ว่าจะอะไรก็ตามเริ่มต้นคุณอาจจะลำบากสักนิดนะคะ อาจจะลำบากสักนิดแต่ให้คุณอดทนกับทุกๆสิ่งที่คุณเผชิญอยู่นะคะ แม้เราจะไม่รู้ว่า เอ้ย อาจจะอีกนานแค่ไหน หรืออีกนานสักเพียงไรนะคะ อีกกี่ปีอะไรเงี้ย เราอาจจะไม่รู้จุดหมายปลายทางว่าตอนไหนเวลาไหนนะคะ แต่สิ่งที่ไพ่บอกก็คืออดทนก่อนนะ แล้วสิ่งดีๆจะเกิดขึ้นกับคุณ อีกหนึ่งใบนะคะ เป็นไพ่ลูกแก้วอายคุปนะคะ พูดถึงเรื่องของสิ่งศักดิ์สิทธิ์องค์เทพเทวดานะคะ ผู้ประทานพรให้แก่คุณนะคะ หรือบางท่านนะคะ ก็อาจจะมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คอยปกปักรักษาให้สติปัญญาคุณนะคะ ท่านก็จะช่วยเหลือคุณนะคะ จากความเหน็ดเหนื่อยเมื่อยล้าจากความลำบาก ใครที่เปิดมาฟังคลิปนี้พอดีนะคะ ตั้งใจฟังหรืออาจจะเข้ามาด้วยความบังเอิญก็ดีนะคะ คุณควรจะพึ่งพาสิ่งศักดิ์สิทธิ์แล้วก็ตัวเองนะคะ และอะไรก็ตามที่คุณอธิษฐานไว้นะคะ ว่าคุณจะทำตนให้เป็นประโยชน์แก่ส่วนรวมนะคะ นั่นแหละท่านจะช่วยเหลือคุณนะคะ ทุกอย่างที่เป็นความมีน้ำใจเป็นเรื่องของจิตใจที่ดีของคุณนะคะ หากคุณเป็นผู้มีน้ำใจไม่เห็นแก่ตัวนะคะคำอธิษฐานของคุณจะสำฤทธิ์ผลจะสำเร็จ สิ่งศักดิ์สิทธิ์จะช่วยเหลือคุณ คุณอาจจะอธิษฐานว่าโอเค ถ้าคุณประสบความสำเร็จแล้ว คุณจะทำตัวให้เป็นประโยชน์แก่ส่วนรวม ช่วยเหลือเพื่อนมนุษย์นะคะ หรือแม้แต่ ช่วยเหลือสาธารณชนนะคะ ในด้านต่างๆ นั่นล่ะค่ะ ท่านจะมาดลบันดาลประทานพรให้สิ่งที่คุณขอนั้นเกิดขึ้นจริงๆนะคะ อีก2ใบก่อนจบคำทำนายนะคะ จริงๆแล้วจะดูไพ่อื่นให้ด้วยนะ <laughs> ขอดูไพ่ฟาโรห์ก่อน โอเค อีก2ใบนะคะ คุณจะเห็นได้ว่า มันเป็นเหมือนแม่น้ำไนล์เนาะแม่น้ำไนล์ที่ไหลนะคะไปอย่างไม่มีที่สิ้นสุดนะคะคุณอาจจะต้อง อดทนนะคะกับสถานการณ์ต่างๆค่อนข้างมากนะคะแล้วก็มีไพ่ดาบฟาโรห์ไขว้นั่นคือเรื่องของอำนาจนะคะที่บางทีมันมีความสับสนในความคิดนะคะว่าโอเคการงานอาจจะมีอุปสรรคแหละนะ อาจจะต้องตะลุยฝ่าฟันไปเรื่อยๆนะคะไม่รู้ว่าสิ่งที่ทำจะประสบผลสำเร็จหรือไม่คุณอาจจะต้องเหนื่อยมากๆกับการทำงานหรือกับการคิดเพื่อหาหนทางที่เราปรารถนานะคะก็อาจจะเหนื่อยล้าแหละไพ่ของความเหนื่อยล้ามันขึ้นมา2ใบนะคะอดทนนะบางสิ่งบางอย่างคุณต้องอดทนแล้วก็ไพ่แม่น้ำไนล์นะคะเห็นไหม ไพ่แม่น้ำไนล์ที่ดูเหมือนจะสดชื่นสบายใจนะคะแต่จริงๆแล้วพูดถึงเรื่องของการเปลี่ยนแปลงนะคะอาจจะเป็นการเปลี่ยนแปลงที่ไร้ทิศทางไร้จุดหมายที่แท้จริงเพราะฉะนั้นบางอย่างเราไปควบคุมไม่ได้กำหนดไม่ได้ นะกำหนดไม่ได้ตีกรอบให้เรื่องนั้นไม่ได้ปล่อยให้ทุกอย่างเวียนไปตามความรู้สึกความคิดอารมณ์นะคะปล่อยให้มันไหลไปเหมือนสายน้ำที่ไหลไปเรื่อยๆอย่างไม่มีจุดจบนะคะถ้าพูดถึงเรื่องของการเงินความรักคุณจะต้องมีสติมากๆนะคะเพราะความรักที่หวานชื่นนะคะการเงินที่มั่นคงกำลังจะเริ่มมีการสั่นคลอนแล้วเพราะฉะนั้นให้คุณตั้งรับมันให้ดีนะคะอยู่ที่กำลังบุญและกำลังวาสนาของคุณนั่นเองโอเคไหมคะนี่คือสิ่งที่ มันจะเกิดขึ้นกับคุณเขาอาจจะบอกให้คุณเนี่ยต้อง หนึ่งนะคะต้อง ปรับตัวให้ได้แล้วก็ยอมรับนะคะกับผลหรือสิ่งที่มันจะเป็นการเปลี่ยนแปลงหรือต้องตั้งรับนะคะกับสิ่งที่มันจะเกิดการเปลี่ยนแปลงในชีวิตคุณมันอาจจะเป็นสิ่งที่แบบเฮ้ยเราไม่อยากให้มันเปลี่ยนแต่บางสิ่งบางอย่างเราควบคุมไม่ได้มันอาจจะเปลี่ยนนั่นก็ปล่อยให้มันไหลไปตามเวลานะคะบางสิ่งบางอย่างเนี่ยเราไปควบคุมไปกำหนดมันไม่ได้ก็ต้องปล่อยแต่สิ่งสำคัญก็คือเราจะต้องมีสตินะคะแล้วก็สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คุณเคารพนับถือเขาเมตตาเขาเอ็นดูคุณนะคะหากคุณเป็นผู้ที่มีจิตใจดีอยู่แล้วเป็นผู้ที่มีความรักความเมตตานะคะอยู่แล้วนะคะแล้วก็มีจิตที่ เป็นเขาเรียกว่าอะไรจิตที่แบบไปอยากจะช่วยเหลืออยากจะ support ผู้อื่นอยากจะ ไปช่วยเหลือสังคมอ่ะท่านยิ่งจะช่วยเหลือคุณนะคะทุกๆความดีที่คุณทำอ่ะ มันกำลังจะผลิดอกออกผลแล้วท่านก็ช่วยเหลือตามกำลังบุญตามกำลังวาสนาของคุณต้องว่าอย่างนี้นะคะโอเคเดี๋ยวดูต่ออีกสักนิดนึงนะคะเพื่อนๆขอคำแนะนำอีกสัก5ใบเนาะ หนึ่งถ้วย The Lover เนี่ยเป็นไพ่ครูบาอาจารย์สิ่งศักดิ์สิทธิ์ขึ้นมานะคะ ก็อย่างที่บอกว่าให้เราตั้งรับมือให้ทัน ตั้งรับมือให้ดีกับการเปลี่ยนแปลงที่จะเกิดขึ้นกับชีวิตเรา ไม่ว่ารูปแบบการเปลี่ยนแปลงมันจะเกิดขึ้นยังไงก็ตาม สิ่งที่มันจะเกิดขึ้นกับคุณใบเตยว่าคุณจะมีสติ มี ความฉลาดในการปรับตัวนะคะ ให้เข้ากับสถานการณ์ต่างๆ ด้วยเหตุการณ์ณปัจจุบันนะคะ ทั้งเรื่องของโรคภัยไข้เจ็บ ทั้งเรื่องของเศรษฐกิจ ในเรื่องของ ต่างๆ สิ่งต่างๆนะคะ ที่มันเกิดขึ้น มันอาจจะเป็นตัวแปรที่ทำให้ชีวิตเรา มันถึงจุดเปลี่ยนนะคะ เราต้องตั้งรับให้ทัน แล้วก็จงมีสตินะคะ อย่ากังวลใจ อย่าเครียดนะ อะไรก็ตามที่มันเป็นความขัดแย้งความไม่ลงตัวนะคะ จงมีสติให้มาก ระลึกถึงสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ระลึกถึงครูบาอาจารย์ ระลึกถึงสิ่งที่คุณ ทำนะคะ อะไรก็ตามทุกๆความดีที่คุณทำระลึกถึง แล้วตั้งจิตอธิษฐานนะคะ สิ่งต่างๆที่เป็นปัญหามันก็จะค่อยๆมาลายหายไป สิ่งดีๆก็จะเกิดขึ้นกับคุณอีกครั้งนะคะ ชัดเจนเลยนะคะ สิ่งที่จะเกิดขึ้นกับคุณในเร็วๆนี้คือการเปลี่ยนแปลงในเรื่องของการเงินการงาน หรือในเรื่องของความรักความสัมพันธ์อะไรก็ตามนะคะ ที่มันหยุดนิ่งมาสักพักหนึ่งแล้ว มันอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงเนาะ ขอเสริมเพิ่มเติมอีกนะคะ ก่อนจบคำทำนายนะมาเป็นคลิปสั้นๆนะคะ เพิ่งหายป่วยนะคะเพื่อนๆ เสียงอาจจะแบบยังไม่ดีด้ามาก <laughs> ยังไม่ดีด้ามาก เพราะว่าเพิ่งหายนะคะ นอนแบบโอ้โหทั้งวันเลยนะคะ แบบ นานๆที ไปดูกัน ขอสรุป3ใบนะคะ โอ้โห ความสุขจะบังเกิดแล้วนะคะเพื่อนๆ อย่ากังวลใจเลยค่ะ โอกาสดีๆ โอกาสใหม่ๆนะคะกำลังจะกลับมาแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นเพื่อนๆ สบายใจได้เลยว่าไม่ว่าเพื่อนๆจะคิดอยากจะทำอะไรนะคะ หรือมีความฝันว่าอยากจะประสบความสำเร็จนะคะ ให้คุณเชื่อมั่นให้คุณเชื่อใจได้เลยนะคะ ว่าสิ่งดีๆจะเกิดขึ้นกับคุณแน่นอนโอกาสดีๆนะคะ หรือชีวิตที่มีความสุขหรือสิ่งต่างๆที่มันเหมือนจะไม่เกิดขึ้นนะคะ เหมือนมันจะหมดหวังแล้ว เหมือนมันจะได้รับการกู้คืน ความหวังหรือโอกาสจะกลับเข้ามาในชีวิตคุณอีกครั้งนะคะ ขอให้คุณเชื่อมั่นเชื่อใจ แล้วขอให้คุณ ตั้งมั่นอยู่ในคุณงามความดีนะคะ ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบรักษาศีลนะคะ แล้วก็นั่งสมาธิสวดมนต์อย่างสม่ำเสมอ แล้วสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ จะมาให้การช่วยเหลือนะคะ จะมาไกด์จะมานำทางคุณ ขอให้คุณโชคดีและมีความสุข เจอกับใบเตยคลิปหน้านะคะ วันนี้เสียงอาจจะเหนื่อยๆนิดนึงนะคะ ก็ขอให้มีความสุข ขอให้ความสำเร็จจงบังเกิดกับเพื่อนๆที่เข้ามาฟังคลิปนี้พอดีนะคะ สวัสดีค่ะ